อ่ะโอเคอัดยังวะ น่าจะแล้วแหละ คือทุกคน <laughs> คือ มานั่งดูความเรียบร้อยของคลิปนี้เว้ยแต่ มันมีเบื้องหลังอันหนึ่งที่แบบอยากจะมาเล่าให้ฟังมากเว้ย คือตรงเนี้ย <laughs> กูนั่งดูวนไปวนมาหลายรอบอะไอ้เหี้ย แล้วมึงดู
ทั้งสี่ก็รอดออกมาได้อีกเช่นเคย
<laughs> คือมันมีเบื้องหลังตรงนี้อยู่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร ไอ้ที่ดูกันไปเมื่อกี้เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว
หน่วง
เนี่ยตรงเนี้ย มึงเห็นอะไรดีไหม คือ ปิดเสียงอะ แม่งกระโดดยองๆอยู่แหละแล้วแม่งโดนแทงตบไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ปิวไปนู่นอะแล้วแม่งก็ตายดีเหี้ยรอไอ้เหี้ยเลย คือตอนคือกูคิดว่าเบื้องหลังของกูอะกูดูว่ากูแม่งไอ้เหี้ยกูจะแบบถ่าย fail แล้วไอ้เหี้ยแม่งคือ footage แบบโอ้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยแม่ง footage กู <laughs> ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยก็แบบเอ้ย เพื่ออะไรคิดอะไรดีๆออกกูเลยเอามาตัดใส่แม่งเลย แล้วแม่งปลิวไปนู่น ไอ้ที่มันตลกมากเลยคือ กูพูดว่าทั้งสี่ก็รอดออกมาได้แล้วมึงดูคลิป
ก็รอดออกมาได้อีกเช่นเคย
<laughs> รอดเหี้ยเลยสัส ทั้งสี่รอดออกมาได้แล้วแม่งตัดมาเป็น footage อันนี้ <laughs> กูนั่งดูวนไปวนมาแม่งหลายรอบใช่ไหมอ่ะ คือเบื้องหลังอ่ะมันไม่มีอะไรมากเลยคือเจ้าตัว คือแม่งกระโดดอยู่แบบกระโดดยองๆอยู่อ่ะ เนี่ยกระโดดอยู่แล้วมันก็บอกว่าโอ้ยแทงก็น่าจะไม่ทำอะไรวะแทงน่าจะทำอะไรผมไม่ได้หรอกแล้วแม่งดูสิ่งที่มันเกิดขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ยเบื้องหลังแม่งมีอยู่แค่นี้แหละนอกจากไม่มีเหี้ยเลย กูพอ อะไรเหี้ยกูไปแดกข้าวแล้วกูหิวข้าวไอ้สัตว์